สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็จะเป็นข่าวดีของท่านผู้สูงอายุประมาณ5ล้านคนนะครับก็คือทางกรมบัญชีกลางนะครับได้มีการประกาศนะครับว่าพร้อมจะจ่ายเงินผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนปี 67 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปดูรายละเอียดเงื่อนไขกับวันโอนเงินสำหรับมาตรการในครั้งนี้นะครับข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ PPTV HD 36 นะครับเช็ควันจ่ายเงินผู้สูงอายุบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2567 ที่นี่เป็นข่าวของวันที่ 18 มกราคม 67 นะครับกรมบัญชีกลางประกาศแล้วพร้อมจ่ายเงินผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีงบประมาณพ.ศ. 2567 เช็คเงื่อนไขวันโอนเงินที่นี่ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมเฮล่าสุดกรมบัญชีกลางประกาศแล้วพร้อมจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปีงบประมาณพ.ศ. 2567 โดยนางสาวทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุอนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 โดยสิทธิที่ท่านได้นะครับ9เดือน900 นี้เป็นเงินของเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2567 นะครับโดยจะจ่ายเป็นรายไตรมาสไตรมาสนี้ก็คือ 3 เดือนนะครับและกำหนดการจ่ายงวดแรกในเดือนมีนาคม 2567 ซึ่งจะโอนเงินผ่าน 2 ช่องทางได้แก่ 1. บัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหมายถึงมีชื่อท่านร่วมกับคนอื่นนะครับส่วนบัญชีบุคคลอื่นก็คือไม่มีชื่อท่านเลยนะครับเป็นชื่อคนอื่นล้วนๆนะครับส่วน2นะครับก็คือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์ก็คือของตัวท่านเองนะครับสำหรับตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่ท่านผู้สูงอายุนะครับบางท่านถ้าช่วยเหลือตัวเองได้ช่องทาง2ก็ดีนะครับแต่บางท่านอาจจะไม่สะดวกหรือมีติดขัดอะไรก็ใช้ช่องทางที่1นะครับและนี่นะครับเป็นตารางอย่างละเอียดเลยนะครับกรมบัญชีกลางจ่ายเงินสงเคราะห์ปี 67 เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเริ่มมีนาคม 67 นะครับอันนี้เป็นอินโฟกราฟิกของกรมบัญชีกลางโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้ไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอนนะครับ100 บาทต่อเดือนระยะเวลา 9 เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2567 นี่นะครับดูว่าท่านอยู่กลุ่มไหนนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับกลุ่มแรกเลยก็คือเกิดก่อน 1 มีนาคม 2507 นะครับก็จะได้รับสิทธิ์ดังนี้นะครับก็คือจะได้ของเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 67 นะครับเรียกว่าได้รับครบนะครับสำหรับกลุ่มนี้โดยกลุ่มนี้นะครับจะได้รับการโอนเงินครั้งที่ 1 ในเดือนมีนาคม 67 นะครับเป็นงวดของเดือนมกราถึงเดือนมีนา 67 นะครับซึ่งจะได้รับ 300 บาทแล้วก็รอบที่2นะครับจะได้รับในเดือนมิถุนายน 67 นะครับเป็นรอบของเดือนเมษาถึงมิถุนายน 67 จำนวน 300 บาทนะครับแล้วก็ครั้งที่3นะครับการโอนครั้งสุดท้ายจะได้รับในเดือนกันยา 67 นะครับก็เป็นงวดของเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 67 ซึ่งกลุ่มแรกที่ว่ามานี้นะครับจะได้รับเต็มๆก็คือ 900 บาทนะครับและสำหรับกลุ่มที่เหลือนะครับก็เป็นผู้สูงอายุรายใหม่นั่นเองนะครับสำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มกราคม 2507 นะครับเดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือจะได้ของเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 67 ของเดือนมกราท่านไม่ได้นั่นเองนะครับโดนตัดไป 1 เดือนท่านก็จะได้รับการโอนครั้งแรกนะครับเดือนมีนาคม200 บาทงวดที่ 2 จะได้300 บาทงวดที่ 3 ได้300 บาทนะครับกลุ่มนี้จะได้800 บาทกลุ่มต่อมานะครับเกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2507 นะครับเดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือมีนาถึงกันยา100 300 300 รวม700นะครับกลุ่มต่อมาเกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มีนา 2507 นะครับจะได้รับของเดือนเมษาถึงเดือนกันยา 67 การโอนครั้งที่ 1 นะครับกลุ่มนี้จะอดเลยนะครับจะไม่ได้จะได้เฉพาะการโอนครั้งที่ 2 นะครับก็คือเดือนมิถุนายนนะครับเดี๋ยวตรงนี้อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าเป็นวันไหนนะครับรอบนี้เวลาเขาโอนเขาก็โอนให้เป็นกลุ่มๆ3กลุ่มนะครับก็จะงงเดี๋ยวผมอธิบายละเอียดอย่างแน่นอนนะครับรอบสุดท้ายครั้งที่ 3 ก็จะได้อีก300 รวม600นะครับกลุ่มนี้ก็คือจะได้โอน2ครั้งเท่านั้น300 300นะครับกลุ่มต่อมานะครับ1-30 เมษาหรือก็คือท่านที่เกิดในเดือนเมษายน 2507 นะครับจะได้รับพฤษภาถึงกันยายน 200 300 รวมเป็น 500 นะครับกลุ่มนี้กลุ่มต่อมานะครับเกิดภายในเดือนพฤษภาคม 2507 นะครับจะได้รับของเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน 67 งวดที่2นะครับจะได้รับ100 บาทงวดที่ 3 จะได้ 300 รวม 400 นะครับกลุ่มต่อมานะครับท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายน 2507 นะครับจะได้รับของเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนการโอนครั้งแรกก็ไม่ได้นะครับการโอนครั้งที่ 2 ก็ไม่ได้ท่านจะได้รับการโอนครั้งที่3นะครับในเดือนกันยายน 67 นะครับ300 บาทกลุ่มนี้ทั้งปีเลยก็จะได้แค่300นะครับกลุ่มต่อมานะครับเกิดภายในเดือนกรกฎาคม 2507 นะครับจะได้ของเดือนสิงหาถึงเดือนกันยา 67 จำนวน200 บาทนะครับสำหรับการโอนครั้งที่ 3 กลุ่มสุดท้ายนะครับท่านที่เกิดภายในเดือนสิงหาคม 2507 นะครับจะได้รับของเดือนกันยายน 67 ซึ่งก็คือท่านได้รับสิทธิ์แค่เดือนเดียวนะครับ100 บาทโอนครั้งที่3นะครับในเดือนกันยายนนะครับและนี่นะครับก็เป็นตารางอย่างละเอียดเลยนะครับว่าท่านไหนจะได้รับเงินกันวันไหนนะครับโดยรอบนี้นะครับเขาจะแบ่งการโอนเป็น3กลุ่ม3วันนะครับวันแรกที่โอนนะครับ11 มีนาคม 67 ก็คือกลุ่มที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2495 นะครับแล้วก็วันต่อมานะครับเขาจะโอนวันที่ 12 มีนาคม 67 นะครับสำหรับกลุ่มท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2495 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2501 นะครับกลุ่มที่3นะครับเขาจะโอนให้วันที่ 13 มีนาคม 67 นะครับก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2502 นะครับจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2507 นะครับ โดย 3 กลุ่มท่านจะได้รับเงินตามนี้ ท่านต้องเข้าเงื่อนไขนี้ด้วยนะครับ ก็คือท่านจะต้องทำการยืนยันตัวตนหรือ eKYC นะครับ ภายในไม่เกินวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ แล้วท่านก็ต้องมีเงื่อนไขนี้อีกก็คือ กรณีมีบัญชีพร้อมเพย์ท่านจะต้องผูกกับเลขประจำตัวประชาชนภายในไม่เกินวันที่ 6 มีนาคม 67 หรือถ้าท่านไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ท่านต้องยื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่น ภายในอย่างช้าไม่เกินวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ ซึ่งถ้าท่านใดที่ทำเงื่อนไข 3 อย่างนี้แล้วนะครับ ก็คือส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินตามกำหนดนี้นะครับ 3 วันนี้ การโอนครั้งที่2นะครับ ก็จะโอนเป็น 3 กลุ่มเช่นกันนะครับ กลุ่มแรกโอนครั้งที่2นะครับ จะตรงกับวันที่ 11 มิถุนายน 67 นะครับ ก็คือกลุ่มที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2495 นะครับกลุ่มที่ 2 โอนครั้งที่ 2ก็จะตรงกับวันที่ 12 มิถุนายน 67 นะครับ กลุ่มที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2495 ถึง 31 ธันวาคม 2501 กลุ่มที่ 3 จะได้รับครั้งที่ 2 ในวันที่ 13 มิถุนายน 67 ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2502 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2507 สำหรับการโอนครั้งที่ 3 นะครับ ก็จะโอนเป็น 3 ครั้งเช่นกันนะครับ กลุ่มแรกโอนครั้งที่ 3 นะครับ จะตรงกับวันที่ 11 กันยายน 67 นะครับสำหรับตรงนี้ก็คือกลุ่มเดิมนั่นเองนะครับ กลุ่ม 2 โอนครั้งที่ 3 จะตรงกับวันที่ 12 กันยายน 67 นะครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเดิมเหมือนเมื่อสักครู่นะครับสำหรับกลุ่มสุดท้ายโอนครั้งที่ 3 นะครับ จะตรงกับวันที่ 13 กันยายน 67 กลุ่มนี้นะครับ เดือนเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือท่านที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2502 นะครับ ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2507 นะครับสังเกตว่าเดือนจะไม่ตรงกันนะครับสำหรับกลุ่มสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดที่ยืนยันตัวตนแล้วหรือมีบัญชีพร้อมเพย์แล้วหรือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นไปแล้วนะครับ3เงื่อนไขนี้ท่านก็ไม่ต้องใส่ใจนะครับแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ทำนะครับท่านก็ดูตารางกันเอาเองนะครับว่าท่านยังไม่ได้ทำอะไรก็ต้องทำภายในกำหนดนี้นะครับถ้าดูไม่ทันท่านก็หยุดภาพดูกันนะครับหรืออาจจะย้อนหลังก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาอยากจะสอบถามนะครับก็โทรไปที่ call center นะครับ 022706400 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นข่าวแจ้งเตือนท่านผู้สูงอายุนะครับทางกรมบัญชีกลางได้มีการแจ้งมานะครับว่าจะมีการโอนเบี้ยให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังรับเงินสงเคราะห์ไม่ครบถ้วนนะครับหรือบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้รับนะครับโดยเขาบอกนะครับว่าจะทำการโอนครั้งสุดท้ายในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับเดี๋ยวก็ไปเช็คเงื่อนไขกันนะครับสำคัญมากนะครับก็คือถ้าท่านใดที่ทำตามเงื่อนไขที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวจะได้รับของปี 66 นะครับ600 บาทแล้วก็จะได้รับของปี 67 อีก 900 บาทเรียกว่ารับ 2 ปีซ้อนเลยนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะครับบัญชีกลางจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุย้อนหลังเช็คช่องทางรับเงินที่นี่เป็นข่าวของวันที่ 18 มกราคม 2567 นะครับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยและยังไม่ได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพกรมบัญชีกลางเตรียมโอนเงินแล้วเช็คไทม์ไลน์เงื่อนไขช่องทางรับเงินที่นี่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยและมีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐและยังได้รับเงินไม่ครบถ้วนล่าสุดกรมบัญชีกลางออกมาชี้แจงแถลงไขแล้วว่าทางคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุเห็นชอบให้เพิ่มช่องทางการโอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 เฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินโดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์ที่ตรงตามเงื่อนไขดังนี้สังเกตนะครับมีการเพิ่มช่องทางมาอีก1ช่องทางนะครับจาก2ช่องทางเป็น3ช่องทางนะครับช่องทางอะไรบ้างเดี๋ยวก็ไปรับชมนะครับวันที่เขาจะโอนครั้งสุดท้ายนะครับวันที่6กุมภาพันธ์ 2567 เขาบอกสุดท้ายจริงๆนะครับถ้าเลยนี้ไปเงินเข้าหลวงแล้วนะครับวันเดือนปีเกิดของผู้ที่มีสิทธิ์นะครับก็คือท่านต้องเกิดก่อนวันที่1กันยายน 2506 นะครับวันที่จะต้องยืนยันตัวตนก็คือไม่เกินวันที่26มกราคม 2567 ท่านต้องทำการผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนภายในไม่เกินวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ต้องดูว่าท่านขาดอะไรไปนะครับก็ต้องทำตามเงื่อนไขภายในกำหนดของเขานะครับไม่งั้นเงินก้อนนี้ท่านจะไม่ได้นะครับเขาริบกลับเป็นของแผ่นดินเลยนะครับสำหรับเงื่อนไขข้อควรรู้อื่นๆนะครับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์รับเงินและยังไม่ได้ยืนยันตัวตนหรือ eKYC นะครับสามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนได้อย่างเช่นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับที่ไม่สามารถไปเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ทางเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 โดยท่านสามารถไปทำที่กรุงไทยทุกสาขานะครับหรือท่านสะดวกจะไปคลังจังหวัดก็ได้เช่นกันนะครับและนี่นะครับสำหรับช่องทางการขอแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมภายในวันที่ 25 มกราคม 2567 แบบแรกนะครับก็คือทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับช่องทางที่ 2 ก็คือไปขอที่กรมบัญชีกลางนะครับช่องทางสุดท้ายนะครับก็คือสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดนะครับที่นี่นะครับดีหน่อยก็คือท่านไปขอแบบฟอร์มแล้วก็สามารถยื่นหนังสือที่ตรงนั้นได้ทันทีนะครับถ้าเจ้าตัวไปด้วยนะครับเรียกว่าไปครั้งเดียวจบนะครับหากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมให้สอบถามที่กรมบัญชีกลางนะครับ 02-270-6400 ในวันและเวลาราชการนะครับและนี่นะครับเป็นรายละเอียดเป็นอินโฟกราฟิกของกรมบัญชีกลางนะครับทำมาประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนนะครับกรมบัญชีกลางจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพปี 66 ย้อนหลังเฉพาะกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินวันที่โอนครั้งสุดท้ายนะครับจะตรงกับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 67 นะครับย้ำนะครับครั้งสุดท้ายครั้งต่อไปจะไม่มีแล้วนะครับเงินกลับแผ่นดินนะครับสำหรับวันเดือนปีเกิดของผู้มีสิทธิ์นะครับก็คือเกิดก่อน 1 กันยา 2506 นะครับวันที่ยืนยันตัวตนจะต้องไม่เกิน 26 มกราคม 67 หรือวันที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนนะครับต้องภายในไม่เกินวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นะครับทั้ง2อย่างนี้ท่านต้องเข้าเงื่อนไขด้วยนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับและนี่นะครับเป็นช่องทางที่เขาจะโอนให้นะครับมี 3 ช่องทางปกติจะมี2นะครับ1ก็คือบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นตามหนังสือให้ความยินยอม 2 บัญชีเงินฝากธนาคารที่ใช้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเรียกว่าท่านผู้สูงอายุท่านใดที่เคยใช้บัญชีธนาคารรับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับงานนี้เขาโอนให้ท่านทันทีนะครับเฉพาะกรณีนี้นะครับเรียกว่าเป็นข้อยกเว้นนะครับเพิ่งจะเพิ่มช่องทางที่ 2 มานี้ในครั้งนี้เท่านั้นนะครับส่วนช่อง 3 ก็เป็นช่องปกติเช่นกันนะครับก็คือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์ผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 สำหรับผมนะครับแนะนำช่องทางที่ 1 กับ 3 นะครับเพราะว่าถ้าท่านทำช่องทางที่ 1 กับช่องทางที่ 3 นี้นอกจากท่านจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 66 นะครับเดี๋ยวท่านจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 67 อีก 1 ต่อนะครับซึ่งเขาก็เตรียมจะโอนให้ท่านในเดือนมีนานะครับแต่ถ้าท่านไม่มีช่องทางที่ 1 กับ 3 นะครับเดี๋ยวเขาก็จะโอนให้ตามช่องทางที่ 2 นะครับส่วนของเดือนมีนานะครับเบี้ยผู้สูงอายุปี 67 ท่านจะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านไปทำช่องทางที่ 1 หรือ 3 แต่ผมแนะนำที่ 3 นะครับแล้วท่านก็จะได้ของปี 66 ด้วยของปี 67 ด้วยนะครับรวมทั้งหมดคือ 1,500 นะครับ